ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาอัปเดตข่าวสารเล่าสู่กันฟัง กับบรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ก็คือ หมดหนาวเลยแหละพี่น้องเอ้ย ผมไปเบิ่งไอ้พยากรณ์อากาศกะ หลังจากปีใหม่เป็นต้นไปนี่ มันบ่หนาวแล้วเด้พี่น้อง คือบรรยากาศมันก็สิอาจจะไม่มีหนาวแล้วแหละ สำหรับใครที่บอกว่าลุ้นปีใหม่จะหนาวกะ คือสิบ่หนาวแล้วแหละพี่น้อง ก็เนื่องด้วยสภาวะอากาศนี่ปีนี้เนี่ยพี่น้องปีนี้ก็เหมือนที่เขาบอกแหละคือมันเป็น สภาวะไอเอลนีโญ เอลนีโญก็คือสภาวะแห้งแล้งแห้งแล้งนี่ก็คือ ปีนี้จนถึงปีหน้าประมาณเดือนไอ พฤษภามิถุนาเนี่ยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ <coughs> มันเริ่มจากปีนี้มันบ่ปีนี้ก็มันเริ่มจากเดือนอะไรแหละ เดือนมิถุนาบ่ เมษาพฤษภามิถุนาปีนี้ ยาวจนถึง มีนาเมษาปีหน้ากะระยะเวลาก็1ปีพอดีเลยพี่น้อง พอมันเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยพี่น้อง <coughs> มันเป็นหยังบัดนี้มันจึงทำให้อากาศมันไม่หนาว <coughs> ก็เพราะว่าพี่น้องเอลนีโญก็คือสภาวะแห้งแล้ง พอมันแห้งแล้งนี่น้ำนะพี่น้องน้ำในอากาศนั่นแหละ มันบ่มีพี่น้อง พอน้ำมันไม่มีปั๊บนี่ มันก็บ่เฮ็ดให้บ่หนาว พอมันบ่หนาวมันก็ร้อนแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ประเทศไทย อาจจะไม่ได้ประสบกับสภาวะเอลนีโญหรือว่าแห้งแล้ง แต่พี่น้องแต่ว่าสภาวะ มวลรวมของโลกนะพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้อง ก็เหมือนที่ผมบอกคลิปที่ผ่านมานั่นแหละก็คือ ถึงประเทศไทยเราจะไม่ได้กระทบกับเอลนีโญเต็มๆแต่ว่า สภาวะหรือว่าความแปรปรวนน่ะอากาศนะพี่น้องอากาศเนี่ยมันหมุนรอบโลกเด้เพราะฉะนั้นก็ถึงบ้านเราจะไม่แห้งแล้งแต่ผลกระทบนี่ความหนาวหรือว่าอุณหภูมินี่มันก็สิมาฮอดไทยคือเก่า แต่มันก็ไม่มีผลอะไรพี่น้อง แต่ก็ คืออยากฝากพี่น้องว่าสำหรับใครที่บอกว่าต้องการอากาศหนาวก็ คือสิหนาวได้แค่นี้แหละพี่น้อง หนาวที่สุดแล้วไอ้ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือหนาวที่สุดแล้วแหละ <laughs> 3-4-5 มื้อที่ผ่านมาน่ะอันนั้นคือหนาวสุดแล้ว คือตั้งแต่มกราเป็นต้นไปนี่ คงจะไม่มีอากาศหนาวแล้วแหละพี่น้อง หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับไอ้ <coughs> ผู้ใดที่ บอกว่าสิหนาวอีกบ่หรือแนวใดอีกบ่ ก็คือสิบ่หนาวพี่น้อง แต่ก็แนวโน้มนี่ผมเบิ่งพยากรณ์ก็ เขาบอกว่าปีหน้านี่ฝนสิดี 67 นี่ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีพี่น้อง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความคลาดเคลื่อนนะพี่น้อง เพราะว่าโมเดลมันก็ระยะไกลอะเนาะ แต่ก็เหมือนที่ผมบอกนะ มันเพื่อเป็นแนวทางในการเพาะปลูก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็รู้ไว้เพื่อที่จะเผื่อใจ บ่แม่นว่าสิเพาะปลูกอิหยัง เฮ็ดเกษตรอิหยังก็แบบบ่ฮู้อิหยังเลย บ่มีแนวทางอิหยังเลย คือประมาณว่ามึนตึ๊บเลยน่ะ ก็คือประมาณว่างมโข่งน่ะ สมมุติว่าสิปลูกข้าวก็บ่ได้ศึกษาเลยว่าไอ้ข้าวนี่มันอายุเท่าไหร่ มันควรปลูกเดือนไหน ความสูงมันเท่าไหร่ แบบงมเลยมันก็บ่แม่น แม่นบ่ล่ะ คือจั่งกัน คือจั่งเฮาอะ ว่าสิไปจีบผู้สาว สิคุยผู้สาวนี่ เฮาก็ต้องฮู้แหล้วแม่นบ่ล่ะ ว่าผู้สาวผู้นี้นี่มักอิหยัง ลูกไผ อยู่บ้านใด เรียนอยู่ ม.ใด แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือกันแหละพี่น้อง เวลาเราจะปลูกข้าวหรือปลูกไอ้พืชทางการเกษตรเนี่ย เฮาต้องศึกษาเด้พี่น้อง คือเราต้องศึกษาข้อมูลดูว่า เฮ้ย สภาวะอากาศปีนี้มันจะเป็นยังไง แนวโน้มมันเป็นยังไงบ้าง ข้าวสายพันธุ์นี้นะมันโอเคไหม มันสามารถจะปลูกได้ไหม ผลผลิตมันดีไหม รู้เขารู้เราน่ะพี่น้อง คือไม่รู้ 100% ก็เพื่อเป็นแนวทางอะ ขอให้รู้บ้างนะ บ่แม่นว่าเขาถามมาบอกว่า <coughs> คือจั่งใส่ปุ๋ยอะ ไปถามว่า ตา ตา ใส่ปุ๋ยอิหยัง ใส่ปุ๋ยสูตรใด บ่รู้คือกัน เห็นเขาใส่สูตรนกปากห่างว่าซั่น <laughs> เห็นเขาบอกว่าใส่สูตรกระต่ายมันดีว่าซั่น แนวใดน้อสูตรกระต่าย สูตรนกปากห่าง กะแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่กะเหมือนกันน่ะพี่น้อง แนวทางก็เราต้องรู้เพื่อเป็นแนวทาง ก็อย่างสูตรปุ๋ยกะ <laughs> ผมไปถามผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบอกว่าสูตรนั่นนะ สูตรไอ้กระต่ายน่ะนะว่าซั่น สูตรนกปากห่างน่ะนะว่าซั่น โอ้ย ผมก็งงคือกัน อิหยังน้อ สูตรใดน้อ ถามสูตรแต่ไปถามยี่ห้อ <laughs> ถามสูตรแต่ตอบยี่ห้อเนาะ ก็ โอ้ <laughs> อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย อัปเดตเล่าสู่กันฟังว่า อากาศหนาวคือสิบ่มีแล้วแหละพี่น้อง ปีหน้าก็คงจะเริ่มร้อนแล้วแหละ อ่ะ ไผสิเพาะปลูกอิหยังก็วางแผนจัดการน้ำให้ดีพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ อัปเดตข่าวสารเล่าสู่กันฟัง สำบายดี